ให้เราเข้าใจกันก่อนนะลูกนะ อันดับที่หนึ่งวันนี้เรามาเข้าวัดใช่ไหมลูก เรามาเข้าโครงการอะไรนะลูก เก่งมากลูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ใครเคยกินก๋วยเตี๋ยวบ้างลูกยกมือ เก่งมากครับใครเคยกินข้าวเหนียวบ้างลูกยกมือ เอามือลงใครเคยกินแฮมเบอร์เกอร์บ้างลูกยกมือ เอามาลงพระอาจารย์ขอแจ้งอย่างนี้นะลูกนะเวลากินก๋วยเตี๋ยวเราใช้อะไรลูก ตะเกียบ เวลาเรากินข้าวเหนียวเราใช้อะไรมือ ใช้มือใช่ไหมลูกปั้นข้าวเหนียวใช่ไหมครับ เวลาเรากินแฮมเบอร์เกอร์เราใช้อะไร มือแล้วก็กัดเลยใช่ไหมลูกแต่ละที่แต่ละอาหารกินไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับวันนี้เรามาเข้าวัดปฏิบัติธรรมมันจะมีช่วงที่สนุกช่วงที่สงบฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ขอหนูได้ไหมลูก เปิดใจได้ไหมครับเปิดใจทำที่ทำตามที่พระอาจารย์บอกเปิดใจทำตามที่แม่แม่บอกโอเคไหมครับ และพระอาจารย์ให้สัญญาใจว่า ถึงช่วงสนุกพระอาจารย์จะพาเล่นให้เต็มที่เลยโอเคไหมลูก โอเคไหมครับ เด็กดีต้องได้ดีใช่ไหมลูก แต่ก่อนจะถึงความดีเราจะได้เราต้องเป็นเด็กที่ดีก่อนใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นนั่งตัวตรง พนมมือ ขออภิวาทก้มกราบพระสัมพุทธ สุวิสุทธิ์งดงามกระจ่างใส ขอนอบน้อมพระธรรมอันอำไพ ศาสตร์ส่องใจให้รู้แจ้งเห็นความจริง ขอวันทาคารวะภิกษุสงฆ์ ผู้ดำรงทรงศีลสืบศาสนา เจริญพรมีสุขท่านที่มา ชาวประชาที่น่ารักผู้ใฝ่ธรรม กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระราชญาณกวีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้าแห่งนี้ที่เคารพอย่างสูง ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเพื่อสหธมิก ทุกๆรูป ขอความสุขสวัสดีจงสถิตแด่คุณโยมทุกๆท่าน ขอความน่ารักสดใสแก้วกล้าจงอยู่ในดวงจิตดวงใจของน้องๆทุกๆคน อันดับที่หนึ่งขอให้นักเรียนทุกคนน้องๆทุกคนพูดตามพระอาจารย์ เรา ขอดังกว่านี้เรา เป็นเด็ก ต้องรู้จักรอ ไม่เอาแต่ใจ รับผิดชอบตัวเอง เรา เป็นเด็ก ไม่เอาแต่ใจ รู้จักรอ รับผิดชอบตัวเอง ในวันนี้นะครับพระอาจารย์จะเน้นอยู่สามเรื่องใหญ่ๆหนึ่งรู้จักรอคนที่รอไม่ได้รอไม่เป็น ย่อมไม่น่ารัก สองไม่เอาแต่ใจพระอาจารย์รู้ว่าหนูเป็นเด็กส่วนใหญ่เอาแต่ใจใช่ไม่ใช่ แต่เราวันนี้มาฝึกมาฝนมาอบรมจิตใจ สามรับผิดชอบตัวเองไหนใครใครคิดว่าเราโตแล้วบ้าง อายุสิบเอ็ด สิบสองหนูโตแล้ว เคยพูดกับคุณพ่อแม่แบบนี้บ้าง เก่งมากลูกหนูรู้ไหมลูกโตไม่โตเนี่ยไม่อยู่ที่อายุอยู่ที่ความรับผิดชอบฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งที่หนูต้องรับผิดชอบให้ได้เลยก็คือวันนี้ จำชื่อพระอาจารย์จำชื่อป้าป้าแม่แม่ให้ได้พระอาจารย์มีชื่อว่าพระอาจารย์โกโก้ ใช่ครับโกโก้ โกโก้ครับใช่เก่งมากโกคันอย่าเผลอเรียกเป็นโจโจ้นะ โจโจ้นี่ชื่อน้องหมาที่วัดพระอาจารย์นะ โจโจ้นี่ชื่อน้องหมานะลูกนะโกโกโก้นี่ชื่อพระนะ พระอาจารย์ชื่ออะไรลูก โจโจ้ชื่ออนุเมะอ๋อเก่งมากลูกอย่าจำผิดสับสนนะ ทั้งหมดเอามือแตะหัว ไหล่เอวพนมมือสาธุให้พระอาจารย์หนึ่งครั้ง ต่อมาด้านซ้ายมือเรา นี่คุณแม่คุณป้าคุณพี่หรือว่าคุณยายเชิญคุณยายแนะนำตัวให้น้องหน่อยครับ
นะคะ ก็จะเรียนที่ ตรงนี้ นะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆทุกคนนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ได้มาอย่างสภาพโลกก็ตามในวันนี้นะคะ
สาธุให้คุณยายพร้อมกันหนึ่งครั้ง ต่อไป คุณป้าของเราคุณป้าท่านนี้เชิญคุณป้าแนะนำตัวให้เด็กๆหน่อยครับ
ป้าก็ได้ ไม่รู้ตัวว่าจะโอเคค่ะพี่ชื่องามนะคะป้างามนะคะ
ป้างามหรือพี่งาม
ใช่ค่ะ ขนาดเรียกแบบไหนคะพี่น้องๆ
เด็กพูดเองนะ อ๋อสาธุให้ป้างามพร้อมกันหนึ่งครั้ง ทั้งหมดสายหันไปหาคุณพี่ท่านนี้นี่คุณพี่ เชิญคุณพี่แนะนำตัวหน่อยครับ ป้าป้าป้า
อยากสุภาพของหนู ลง ช่องสุรดา ชาแนลไว้ติดตามนะคะ ในการเป็นยูทูบเบอร์ของพี่ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
สาธุให้คุณป้าดาหน่อยครับ ทั้งหมดซ้ายหันหันหน้ามาหาพระอาจารย์เอาละ ทั้งหมดเอามือต่อหัว ไหล่เอวพนมมือ เก็บมือ นั่งตัวตรง พูดตามพระอาจารย์ความสุข ของเด็ก คือการ ได้เล่น ความสุข ของวัยรุ่น คือการ ได้รัก ความสุข ของผู้ใหญ่ คือการ ได้ทำงาน ความสุข ของคนโบราณ คือการ ได้พูด ถึงความหลัง พระอาจารย์รู้ลูกความสุขของหนูคือการได้เล่นใช่ไม่ใช่ ใครอยากเล่นเกมแล้วบ้างยกมือ ปรบมือหนึ่งครั้ง เอามือตาหัว ไหล่เอวพนมมือ เก็บมือมือซ้ายหงายขึ้นมือขวาประกบวางไว้ที่หัวเข่าด้านซ้าย ก่อนที่จะได้เล่นเราต้องเป็นเด็กดีทำความดีแรกก่อนใช่ไม่ใช่ คุณพ่อคุณแม่กว่าจะได้เงินมาต้องทำงานแรกจริงไม่จริง พระอาจารย์จะพาหนูเล่นเกมก็ต่อเมื่อหนูตั้งใจทำวัด กับป้าเอ็กเดี๋ยวป้าเอ็กจะพาหนูทำวัดเปิดหน้าไหนเรานั่งหลังให้ตรงแล้วเปล่งให้คำให้เต็มเสียง มีสองเรื่องที่พระอาจารย์ไม่เล่น เรื่องที่หนึ่ง ผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพระอาจารย์ไม่ชอบให้ใครมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่หนูเป็นหนูเป็นเหมือนกันไหมลูก เป็นเหมือนกันไหมครับเป็น เรื่องที่สองคือเรื่องของทำวัด เวลาทำวัดขอให้ตั้งใจเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเป็นกิจกรรมเดี๋ยวพระอาจารย์พาเล่นเต็มที่โอเคไหมครับ รับทราบ ทั้งหมดเอามือตาหัว ไหล่เอวพนมมือ เก็บมือ นั่งตัวตรง และเรื่องต่อมาครับเวลาพระอาจารย์พาเล่นคือเล่นไม่เล่นคือไม่ เล่น พระอาจารย์จะพาเล่นตลอดทั้งวันแต่ถ้าเมื่อไหร่พระอาจารย์พูดคำว่า ขอความสงบนิ่งหนึ่งนาที หมายถึงไม่เล่น ยกตัวอย่างนะ ขอความสงบนิ่งหนึ่งนาทีห้าหลังตรง สี่ หลับตา สาม ส่งเสียงแห่งความเงียบ สอง กลับมาอยู่กับลมหายใจ หนึ่ง ตอบพระอาจารย์ในใจ เวลาหนูหายใจเข้า หนูหายใจเข้ารูจมูกด้านไหน มันเข้าด้านซ้าย ด้านขวา หรือมันเข้าทั้งสองด้าน เวลาหนูหายใจออก ลมมันออกรูจมูกด้านไหน ซ้าย ขวา หรือทั้งสองด้าน มีคนนั่งหลังไม่ตรง ขอชื่นชมหนูนะ หนูตั้งใจ หนูเต็มใจ หนูเตรียมใจ หนูนั่งหลังตรง ตั้งใจลมหายใจ หนูเตรียมใจที่จะมาเข้าวัดวันนี้ และหนูเต็มใจที่จะไว้วางใจพระอาจารย์ พี่ๆป้าๆทุกๆคน พระอาจารย์ คุณยาย คุณพี่ คุณป้าทุกคน รักหนู และเตรียมของขวัญให้หนูนะ วันนี้เป็นเด็กดีสำหรับพระอาจารย์ สำหรับยายๆป้าๆนะลูกนะ พระอาจารย์เชื่อมั่นในตัวหนู